สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ท้องฟ้ายังคงมืดครึ้มอยู่แต่นอกเมืองเทียนชิงนั้นกลับสว่างจ้า มีเสียงโห่ร้องดังก้องไปทั่วเหล่าสัตว์ป่ามากมายในภูเขาต่างพากันตกใจหนีไป มีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวเกือบหมื่นคนอยู่ท่ามกลางกองกำลังนับล้านแม้ว่าจะไม่มีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวขั้นสูงสุดแต่พลังก็ยังคงน่าเกรงขามเมื่อผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวมากมายโจมตีกันอย่างต่อเนื่อง โล่ของเมืองเทียนชิงถูกสร้างขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนในจักรวรรดิมังกรเวหาเมื่อหลายปีก่อนมันเป็นเกราะป้องกันสุดท้ายที่สมาชิกตระกูลหลิงเหลืออยู่ ครั้งก่อนที่จักรพรรดินีสัตว์อสูรโจมตีเมืองหลิงเสวียไม่ได้เปิดเกราะป้องกันนี้เพราะนางรู้ว่าแม้นางจะเปิดใช้งานมันมันก็จะถูกจักรพรรดินีสัตว์อสูรทำลายลงไปด้วยฝ่ามือเดียว ครั้งนี้นางเปิดใช้งานเกราะป้องกันนี้แต่นางก็ไม่ได้หวังว่ามันจะสามารถยับยั้งกองกำลังนับล้านและเจียงอี้ไว้ได้แต่นางเพียงต้องการซื้อเวลาให้โถงวรยุทธ์เจียงอี้ไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยเขาให้ทหารโจมตีต่อไป เขามีราชวังจักรพรรดิและเข้าใจดีว่าเกราะป้องกันนี้ทำงานเช่นไร มันจะแตกออกเมื่อพลังงานหมดดังนั้นแม้ว่าเกราะจะยังคงส่องแสงหลังจากที่การโจมตีผ่านไปหนึ่งชั่วโมง แต่เจียงอี้ก็ไม่ได้สนใจมัน แม่เฒ่าท่านกับสัตว์อสูรผลัดกันคอยโจมตีเจียงเหรินถู คอยให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวโจมตีเป็นชุดๆไป เจียงอี้ลงไปที่พื้นและสั่งให้แม่ทัพหลูตั้งค่ายและเข้าไปพักผ่อนส่วนด้านสัตว์อสูรหยาจื้อก็ร้องตะโกนออกมา เขาบนหัวของมันสว่างขึ้นและกลายเป็นลำแสงสาดลงสู่เกราะป้องกัน ในขณะนั้นเกราะก็ส่องแสงระเรื่อแต่ก็ไม่มีความสั่นไหว การป้องกันของมันช่างทรงพลังยิ่งนัก แม่เฒ่าบุปผาสีเงินเข้าไปในกระโจมที่เพิ่งตั้งเช่นเดียวกับเจียงอี้การที่นางและเจียงอี้หลบซ่อนอยู่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามกังวลมากขึ้น พวกเขาไม่รู้ว่าทั้งสองกำลังทำอะไรและกลัวว่าทั้งสองคนนั้นกำลังวางแผนการบางอย่างอยู่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวเกือบหมื่นคนถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มสัตว์อสูรหยาจื้อและแม่เฒ่าบุปผาสีเงินก็คอยผลัดกันโจมตี มีการโจมตีหลายพันสายที่โจมตีใส่เกราะป้องกันรอบเมืองเทียนชิงแม้ว่ามันจะป้องกันอยู่แต่พลังงานของมันก็ถูกระบายออกไปอย่างต่อเนื่องเกราะป้องกันนี้อาจแตกสลายไปภายในครึ่งเดือน เจียงอี้นั้นผ่อนคลายมากและไม่เคยปรากฏตัวเลยหลังจากที่เข้าไปในกระโจมเขาให้เหล่าหทารจุดฟืนหาอาหารกำลังพลกินอิ่มนอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่โชคดีที่เฉียนกุ้ยนั้นคอยดูแลอยู่ ไม่เช่นนั้นกองทัพนับล้านจะอดตายเมื่อศึกนี้ยุติลงในฝ่ายตรงกันข้ามขวัญกำลังใจก็ลดลงอย่างต่อเนื่องทหารในเมืองแทบจะไม่ได้กินหรือนอนหลับเลย หากใครบางคนมีเกราะป้องกันที่เรืองแสงอยู่เหนือศีรษะที่สามารถแตกสลายได้ทุกเมื่อและศัตรูที่สามารถเดินเข้ามาได้ทุกเวลาคนผู้นั้นจะสามารถกินอิ่มนอนหลับได้อย่างไรกัน กองกำลังของโถงวรยุทธ์ก็ยังไม่ออกมาให้เห็นซึ่งมันทำให้จิตใจของหลิงเสวียค่อยๆจมลงช้าๆเซียวหลงหวางและชาติก็ผลัดกันไปปกป้องเมืองใจของพวกเขาเย็นชาลงเมื่อเห็นแสงของโล่ลดลงหนึ่งวันห้าวันสิบวัน เกราะเริ่มโปร่งใสขึ้นเสี่ยวหลงหวาง ชาตี้และหลิงเสวียอยู่บนกำแพงเมืองโลกกำลังจะแตกและการชี้ชะตากำลังจะเริ่มต้นขึ้นทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร สัตว์อสูรหยาจื้อตัดฟางเส้นสุดท้ายลงในที่สุดเกราะป้องกันรอบๆเมืองเทียนชิงก็หมดพลังลงและแตกเป็นเสียงเสียงเจียงเหรินถูที่พร้อมมานานแล้วก็ระเบิดเสียงตะโกนออกมาข้าอสูรหยาจื้ออย่าทำตัวโอหังหน่อยเลย หากเจ้ากล้าก็มาสู้กับข้านี่สิเซียวหลงหวางตะโกนออกมาและพุ่งขึ้นฟ้าเขามองไปยังสัตว์อสูรหยาจื้ออย่างยั่วยุต้องบอกได้ว่าเซียวหลงหวางนั้นฉลาดหากเขาท้าสู้กับสัตว์อสูรหยาจื้อและสัตว์อสูรหยาจื้อตอบตกลง เขาอาจหลีกเลี่ยงการปะทะกับเจียงอี้ได้คู่หนึ่งสัตว์อสูรเหยาจื้อนั้นเคยเกือบถูกเซียวหลงหวางสังหารไปแต่เมื่อมีเจียงอี้อยู่ข้างหลังมันก็ไม่กลัวอะไรเลยมันปล่อยเสียงคำรามออกมาและขึ้นไปบนฟ้าอย่างรวดเร็ว ชาตี้ก็ไม่ได้โง่เขลาเช่นกันเขาชี้หอกสีทองที่อยู่ในมือไปยังแม่เฒ่าบุปผาสีเงินและตะโกนออกมาว่านางผู้หญิงบ้าเจ้ากล้าขึ้นไปสู้กันเพื่อมาดูว่าใครกันที่เป็นลูกผู้ชายตัวจริงไหมล่ะ จริงๆแล้วประโยคของชาตี้นั้นไม่ได้สมเหตุสมผลเลยแม้แต่คนตาบอดก็ยังรู้ว่าระหว่างทั้งคู่นั้นใครเป็นผู้ชายใครเป็นผู้หญิงแต่แม่เฒ่าบุปผาสีเงินก็ไม่ได้สนใจนักนางหัวเราเยาะและพูดว่าชาตี้ วันนี้จะเป็นวันตายของเจ้าชาตี้และแม่เฒ่าบุปผาสีเงินบินขึ้นไปเหนือท้องฟ้าสามสิบสามกิโลเมตรจากพื้นดินการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เจียงเหรินถูโบกมือของเขาและเหล่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวเกือบหมื่นคนก็เป็นผู้นำทัพไปที่เมืองกองทหารที่อยู่เบื้องหลังก็คอยติดตามพวกเขาไปราวกับฝูงตั๊กแตนในไม่ช้า พื้นที่เปล่าข้างนอกเมืองเทียนชิงก็เต็มไปด้วยผู้คนไปหมดค่ะดวงตาของหลิงเสวี่ยเย็นชาลงนางโบกมือของนางและทหารบนกำแพงเมืองก็พุ่งไปข้างหน้าไม่นานโลหะของทั้งสองฝ่ายก็เข้าปะทะกัน สนามนอกเมืองเทียนชิงได้กลายเป็นดั่งโรงเชือดไปแล้ว สงครามครั้งใหญ่ได้บังเกิดขึ้นแล้วแต่เจียงอี้ก็ยังคงอยู่ในกระโจมของเขา มันแปลกจริงๆการปะทะกันของอาวุธ เสียงตะโกนของเหล่าทหาร เสียงกรีดร้องและเสียงระเบิดค่อยๆดังขึ้นมาในหนึ่งชั่วโมงมีผู้เสียชีวิตใต้กำแพงเมืองไปหลายพันชีวิตสัตว์อสูรหยาจื้อย้ายไปต่อสู้กับเซียวหลงหวางส่วนแม่เฒ่าบุปผาสีเงินและชาตี้ก็ต่อสู้อย่างสูสีกัน เจียงอี้ยังคงไม่ปรากฏตัวออกมาเจียงเหรินถู แม่ทัพหลูและจ้านอีหมิงก็ไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่และไม่กล้าถามออกไป ขวัญกำลังใจนั้นเอียงไปฝั่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งก็ต่ำลงแต่ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวฝั่งเจียงอี้นั้นมีจำนวนมากกว่าฝ่ายตรงข้ามและไม่มีฝ่ายใดมีทีท่าจะชนะ ทั้งสองฝั่งนั้นต่างก็ทุกข์ทรมานจากการสูญเสียที่น่าเศร้านี้ในเวลาเดียวกันเซียวหลงหวางและชาตี้บนท้องฟ้าก็ยังไม่กล้าใช้กำลังทั้งหมดของพวกเขาเพราะเจียงอี้ การต่อสู้ครั้งนี้ดำเนินไปเรื่อยๆตั้งแต่เช้าถึงบ่ายและยืดยาวไปจนค่ำ หากปราศจากคำสั่งให้ถอยจากเจียงอี้ เจียงเหรินถูและกลุ่มก็ต้องกัดฟันสู้ต่อไป ราตรีกำลังย่างกรายเข้ามาอย่างช้าๆเมืองเทียนชิงอยู่ทางเหนือและยังไม่ถึงฤดูร้อนดังนั้นคืนนี้อากาศค่อนข้างเหน็บหนาวแต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงดำเนินการต่อสู้ต่อไปไม่มีผู้ใดรู้สึกถึงความเหน็บหนาว แต่พวกเขากลับรู้สึกว่าเลือดของพวกเขากำลังเดือดพล่านในค่ายทหารด้านหลังกองทหารในที่สุดก็มีคนปรากฏขึ้น ตลอดทั้งวันนี้เจียงอี้ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์สำรวจสถานการณ์ภายในเมืองเทียนชิงตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าไม่มีกับดักใดๆก่อนที่เขาจะออกมาในที่สุด แม้ว่าเขาจะยืนกรานที่จะมาเมืองเทียนชิงเพื่อสู้ในศึกชี้ชะตานี้แต่เขาก็ไม่ได้โง่เขลาก่อนที่จะดูสถานการณ์อย่างถี่ถ้วนเขาจะไม่เปิดเผยตัวเองออกมาอย่างมุทะลุ นอกจากนี้เขายังรู้ว่าเซียวหลงหวางและชาตี้ไม่กล้าสังหารสัตว์อสูรหยาจื้อและแม่เฒ่าบุปผาสีเงินหากเขายังไม่ปรากฏตัวออกมาเขาแทบไม่กล้าที่จะเสี่ยงชีวิตเพราะเมื่อเขาตายทหารนับล้านก็ต้องตายเช่นกัน เขาจับดาบมังกรเพลิงซึ่งส่องสว่างไปด้วยแสงสีแดงมังกรเพลิงสองตัวแหวกว่ายอยู่บนดาบอย่างเงียบๆใบหน้าของเขาบางครั้งก็เผยออกมาอย่างชัดเจนบางครั้งก็มองเห็นหน้าสลัวสลัวภายใต้แสงสีแดง ผมสีแดงโลหิตของเขาสั่นไหวแม้ว่าจะไม่มีลมพัดผ่านก็ตามเขาออกมาจากด้านหลังเหล่ากองทัพทหารเขาไม่ได้เร็วหรือช้าเกินไปราวกับว่าเขากำลังเดินเล่นอยู่ในชนบท เขาไม่ได้ปลดปล่อยกลิ่นไอใดๆและเดินไปข้างหน้าอย่างสบายสบายทหารทั้งหมดเปิดทางให้เขาผ่านไปโดยปริยายและเหล่าทหารต่างมีดวงตาที่ส่องสว่างราวกับดวงดาวบนกำแพงเมืองหลิงเสวีย แม่ทัพหลงและคนอื่นๆหายใจอย่างเย็นเยียบทหารหลายคนเห็นกองทัพค่อยๆหลีกทางโดยอัตโนมัติและชายหนุ่มผมสีแดงก็ค่อยๆเดินออกมาอย่างเงียบๆทุกคนดูหวาดกลัวราวกับว่าชายหนุ่มผู้นี้ไม่ใช่คนหากแต่เป็นอสูรคงกระพัน ข้าทหารหลายคนที่ต่อสู้ในแนวหน้าหมดแรงจากการต่อสู้มาตลอดทั้งวันหลายคนเกิดแผลบนร่างของพวกเขาแต่ทุกคนต่างก็ส่งเสียงโห่ร้องออกมาในขณะนี้พวกเขาเหมือนเสือดุร้ายที่กำลังออกมาจากภูเขา จิตวิญญาณในการต่อสู้ของพวกเขาไม่สามารถหยุดยั้งได้และเสียงคำรามของพวกเขาก็กึกก้องไปทั่วท้องฟ้าในที่สุดองค์ราชาของพวกเขาก็มาแล้ว เจียงอี้เมื่อมองไปยังชายหนุ่มผมแดงที่กำลังค่อยๆเดินมาที่นี่อย่างช้าๆหลิงเสวียก็ปากกระตุกเล็กน้อยและร่องรอยของความเจ็บปวดและความสูญเสียก็เผยออกมาผ่านดวงตาของนางครั้งหนึ่งนางเคยใฝ่ฝันเอาไว้ ว่าจะหาเด็กผู้ชายที่ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมในโลกนี้นางจะอยู่เคียงข้างเขาพวกเขาจะเดินทางไปทั่วยุทธภพ นางเริ่มสังเกตเห็นเจียงอี้เมื่อเขากลายเป็นผู้กุมชัยในศึกราชอาณาจักรแต่นางเพียงพยายามโน้มน้าวให้เขามาอยู่ฝั่งเดียวกับนางต่อมาเมื่อเจียงอี้ทรยศต่ออาณาจักรเสินหวู่นางก็เริ่มชื่นชมเขา เขากล้าที่จะทำสิ่งที่ไม่มีผู้ใดกล้าทำ เขาคือวีรบุรุษอย่างแท้จริงหญิงสาวคนใดไม่มีความฝันบ้าง แม้ว่าหลิงเสวียจะคอยเป็นผู้ฟื้นฟูจักรวรรถมังกรเวหาและเบื่อหน่ายกับความคาดหวังของปรมาจารย์หลิงและบิดาของนางแต่นางก็ยังคงเป็นเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงทุกคนมีความเพ้อฝันกับวีรบุรุษและเจียงอี้นั้นก็เป็นวีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนี้อย่างไม่ต้องสงสัย เรื่องราวของเจียงอี้นั้นมีมากมายเกินไป แม้ว่าพวกเขาจะเป็นศัตรูกันแต่หลิงเสวียก็ต้องยอมรับว่าชายผู้นี้ดึงดูดใจหญิงสาวคนใดในโลกนี้ก็ได้ เหล่านายน้อยในยุคนี้ล้วนแต่ไร้ความสำคัญเมื่อเทียบกับเจียงอี้ พวกเขาเหมือนหิ่งห้อยที่พยายามแข่งขันกับจันทราที่สุกสกาว ที่สำคัญที่สุดคือเจียงอี้นั้นมีจิตวิญญาณที่จริงใจอย่างแท้จริงเขาไม่ลังเลที่จะทำสงครามกับพิภพนี้เพื่อคนที่เขารักซึ่งมันทำให้เขาได้ใจของหญิงสาวมากมาย และในตอนนี้หลิงเสวียก็พบว่าตนเองหลงรักชายผู้นี้อย่างลึกซึ้งเงแม้ว่าที่ผ่านมานางจะพยายามสังหารเขาทุกวิถีทางมันสายไปแล้วทุกอย่างมันสายไปแล้วความผิดพลาดเพียงหนึ่งครั้งตามมาด้วยความผิดพลาดอีกมากมาย เราอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดกรรมย่อมตามสนองเสมอหลิงเสวียหลั่งน้ำตาออกมาโดยไม่รู้ตัวนางรู้ว่านางจะห่างเหินกับเจียงอี้มากขึ้นเมื่อทั้งหกอาณาจักรล้อมอาณาจักรต้าเซี่ย แต่เพื่อผลประโยชน์ของจักรวรรดิมังกรเวหานางจึงต้องละทิ้งความรู้สึกที่มีต่อเจียงอี้และด้วยเหตุนี้นางจึงตระหนักได้ว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ดาบมังกรเพลิงของเจียงอี้สว่างขึ้นและดวงตาของเขาก็แปรเปลี่ยนเป็นสีแดงโลหิตจิตสังหารหลั่งไหลออกมาจากร่างของเขาดาบมังกรเพลิงก็เริ่มวาดไปทั่ว มีแสงเจิดจ้าเปล่งประกายออกมาและมังกรเพลิงจิ๋วนับหมื่นตัวก็พุ่งไปยังกองทัพพันธมิตรหลายพันคนที่อยู่ด้านหน้าพร้อมกับกลิ่นอายทำลายล้าง และถูกปกคลุมไปด้วยเจตจำนงสังหารเหล่าทหารที่อยู่ข้างหน้านั้นไม่สามารถขยับได้เลยพวกเขาต้องเฝ้ามองมังกรจิ๋วที่กำลังพุ่งมาหาพวกเขาและจมกองเพลิงตาย การระเบิดได้ปะทุออกมาร่างกายของทหารเหล่านั้นแตกออกเป็นเสี่ยงๆซึ่งกลายเป็นฝนเพลิงที่สาดไปทั่วทุกสารทิศมังกรเพลิงของเจียงอี้น่ากลัวเกินไป มันอาจต้องใช้มังกรเพลิงหลายสิบตัวเพื่อที่จะสังหารผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวแต่ใช้เพียงสองสามตัวเพื่อสังหารขอบเขตจื่อฝูมังกรเพลิงเพียงสองสามตัวก็สามารถบดเด็กขยี้ร่างของพวกเขาได้แล้ว ส่วนเหล่าขอบเขตชูติ่งนั้นอ่อนแอกว่ามากมังกรเพลิงเพียงตัวเดียวก็เพียงพอที่จะสังหารพวกเขาได้แล้วดังนั้น การโจมตีรูปแบบเต๋าแบบสุ่มๆของเจียงอี้นั้นกวาดล้างทหารแนวหน้าไปทั้งหมดจากการคาดคะเนก็มีผู้คนอย่างน้อย สองพัน คนที่ตกตายไปแล้ว ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจินกังนั้นแข็งแกร่งมากคนเพียงคนเดียวที่กวาดล้างกองทัพทั้งกองทัพไม่ใช่แค่เพียงลมปากเจียงอี้เป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดคนหนึ่งเขาอาจกวาดล้างกองทัพได้นับล้าน เมื่อเห็นทหารด้านล่างถูกเจียงอี้สังหารไปอย่างง่ายดายหลิงเสวียก็ถอนใจเบาๆนางโบกมือและกระซิบกับแม่ทัพไปบอกประมุขหยี่หากโถงวรยุทธ์ไม่มาในตอนนี้กองทัพพันธมิตรจะถูกสังหารไปจนสิ้น น่าเสียดายที่ข้อมูลที่ส่งไปนั้นเป็นเหมือนกับโคลนที่จมลงสู่ทะเลโถงวรยุทธ์ไม่มีการตอบสนองใดๆเจียงอี้แข่นฆ่ากองทหารด้วยตัวเองอย่างง่ายดายขวัญกำลังใจของทหารอาณาจักรต้าเซี่ยนั้นเพิ่มพูนขึ้นอย่างมากเพราะเจียงอี้แต่ในทางตรงข้ามขวัญกำลังใจของกองทัพพันธมิตรก็ลดลงจนเหลือเพียงน้อยนิด หากไม่ใช่เพราะหลิงเสวียและแม่ทัพบนกำแพงเมืองทหารหลายคนอาจจะพากันหนีไปแล้วเจียงอี้หกระเหินอยู่นอกเมืองอย่างง่ายดายเขาไปที่ที่กองทัพพันธมิตรอยู่และปลดปล่อยเจตจำนงสังหารออกมาพร้อมแขว่งดาบมังกรเพลิง เขากุดหัวนับพันหัวได้ทุกครั้งการสังหารนั้นง่ายราวกับเขาเกี่ยวฟางสองชั่วโมง ในเวลาเพียงสองชั่วโมงมีทหารตกตายไปหลายแสนนายนี่มันเกิดขึ้นก่อนที่เจียงอี้จะเริ่มโจมตีเมืองเสียอีกหากเขาทำลายกำแพงให้เหล่ากองทัพทหารของเขาเข้ามาแนวรบจะขยายออกไปและอาจจะมีผู้คนตกตายไปมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเจียงอี้ไม่ต้องการโจมตีเมืองเขาใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาและเขาสัมผัสได้ว่าหลิงเสวียส่งแม่ทัพไปยังโถงวรยุทธ์ภายในเมืองเขายังคงรอให้โถงวรยุทธ์เริ่มเคลื่อนไหว แต่ก็ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นหลังจากที่ผ่านมาสองชั่วโมงแล้ว ถ้าต่อไปสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขากวาดไปบนท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องเซียวหลงหวางและชาตี้ต่างรู้สึกหวาดกลัวพวกเขาไม่กล้าที่จะใช้ไพ่ตายทั้งหมดและต้องคอยระวังเขาอยู่ตลอดเวลา เจียงอี้เผยรอยยิ้มออกมาและยังคงสังหารหมู่ต่อไปโถงวรยุทธ์จะรอจนกว่าทหารหนึ่งล้านคนถูกสังหารไปหรือเปล่า ศัตรูที่ไม่รู้จักเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดเจียงอี้สร้างความวุ่นวายอย่างเงียบเงียบและรอให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตีเขาก่อนเขาสามารถรอต่อไปได้แต่กองทัพพันธมิตรทำไม่ได้แม่ทัพเซียวส่งกำลังไปเพิ่มดำเนินการโจมตีต่อไปหลิงเสวียก็ทำอะไรไม่ถูกพวกเขาฝากความหวังไว้ที่โถงวรยุทธ์และไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลยหากไม่มีโถงวรยุทธ์พวกเขาต้องดำเนินการต่อสู้อย่างยากลำบากต่อไปแม้ว่าจะต้องทุ่มทุกสิ่งที่มีก็ตามไม่เช่นนั้น จักรวรรดิมังกรเวหาจะล่มสลายเมื่อกองทัพบุกโจมตีเมืองโถงวรยุทธ์กำลังคิดอะไรอยู่ ในหัวของหลิงเสวียเต็มไปด้วยคำถามโถงวรยุทธ์จะสละทหารนับล้านไปจนหมดแล้วพวกเขาค่อยลงมือหรอ หรือว่าโถงวรยุทธ์กำลังรอให้ทั้งนางและเจียงอี้ต่างสูญเสียมากกว่านี้ก่อนและพวกมันก็จะเข้ามาโจมตีและสังหารพวกเขาทั้งหมดและครองพิภพ นั่นมันเป็นไปไม่ได้หากโถงวรยุทธ์ต้องการที่จะรวมทวีปพวกเขาก็สามารถทำได้หลายครั้งแล้วเช่นเมื่อหมื่นปีก่อนประมุขโถงวรยุทธ์ได้ทะลวงสู่ขอบเขตเทียนจุนแล้ว ข้าเกรงว่าเขาจะสามารถกวาดล้างทวีปทั้งทวีปได้ด้วยตัวคนเดียวด้วยซ้ำคิ้วของหลิงเสวียขมวดไขว้กันนางรู้ความลับมากมายในอดีตแต่ถึงกระนั้นนางก็ยังมีข้อสงสัยมากขึ้น โถงวรยุทธ์นั้นลึกลับมากจนไม่มีผู้ใดล่วงรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของมันแต่มันก็เท่านั้น กองทัพทหารพุ่งออกมาจากเมืองเทียนชิงอย่างต่อเนื่องและยังคงถูกเจียงอี้และทหารอาณาจักรต้าเซี่ยสังหารไปอย่างต่อเนื่องเช่นกันตอนนี้พื้นที่เหล่านั้นกำลังจะถูกปกคลุมไปด้วยศพ มีทหารจากกองทัพพันธมิตรกว่า สามแสนนายตกตายไปและของกองทัพอาณาจักรต้าเซ่เกือบแสนก็ตกตายไปเช่นกันเลือดได้สั่งสมกลายเป็นแม่น้ำและทำให้พื้นดินเป็นสีแดงฉานแม้แต่อากาศก็ยังอบอวลไปด้วยกลิ่นคาวเลือด กลิ่นคาวเลือดเช่นนี้อาจทำให้จิตใจของผู้เชี่ยวชาญทั้งสองฝ่ายเริ่มเกิดความชั่วร้ายมากขึ้นและต้องการแข่นข้ามากขึ้นค่ำคืนนี้มืดลงเรื่อยๆแต่การต่อสู้ก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน การต่อสู้ครั้งนี้ดำเนินมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าจนถึงเช้าวันต่อไปเจียงอี้ต่อสู้ตลอดทั้งคืนและได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เขาสังหารคนไปอย่างน้อยแสนคนแล้ว นอกจากนี้จิตวิญญาณของเหล่าทหารก็ยิ่งพุ่งพล่านและการบาดเจ็บล้มตายของกองทัพพันธมิตรก็ยิ่งทวีคูณ รุ่งสางวันที่สอง กองทัพพันธมิตรมากกว่าครึ่งตกตายไปหรือไม่ก็บาดเจ็บ เมื่อมองไปยังทหารที่ต่างเหนื่อยล้าที่อยู่ข้างหลังเขาและกองทัพพันธมิตรที่จิตใจนั้นลดต่ำลงจนสุดขีดเจียงอี้ก็หายตัวไปในทันใดโถงวรยุทธ์ไม่ได้ดำเนินการใดๆและไม่มีสิ่งใดที่ผิดปกติในเมืองดังนั้น ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะโจมตีและสังหารเซียวหลงหวางและชาตีทันทีที่ทั้งสองตกตายไปเมืองเทียนชิงก็จะถูกยึดครองในทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ